สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรม VHDL วงจรหารความถี่ด้วย Quartus นะครับ ครับอันดับแรกก็เข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็คลิกมาที่ไฟล์ครับ แล้วก็ New Project Wizard ครับ จากนั้นตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราเก็บโปรเจกต์เรานะครับ ครับ ก็ตั้งสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะตั้งเป็น work สามนะครับ นี้ตั้งชื่อโปรเจกต์ตามโฟลเดอร์ที่เราสร้างมาเลยนะครับ เพื่อง่ายแก่การหานะครับ จากนั้น next ไปเลยครับ อันนี้ family เลือกเป็นไซโคนสามนะครับ ตัว ไอ ซี เลือกเป็นตัวที่สามครับ next ไปแล้ว finish ครับ งั้นมาที่ไฟล์ครับ กด new ครับ ก็ VHDL ไฟล์ครับ จากนั้นเราก็มาคลิกขวาครับ มาที่ insert template ครับ มาที่ VHDL แล้วก็ full design มาที่ arithmetic ครับ ก็ counter ครับ แล้วก็เลือกที่ binary counter ครับ จากนั้นก็ insert เข้ามาเลยครับ ปิดไปเลยครับ ครับ แล้วก็มาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ ขอลบส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ อันนี้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตามชื่อโปรเจกต์เราเลยนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับ ส่วนตรงนี้ผมจะตั้งเป็น fin นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งเป็น fout ครับ ครับ โปรแกรมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ค่า length เนี่ยครับ ศูนย์ถึง หกพันหกร้อยสี่สิบเก้า ครับ ก็ได้มาจากการคำนวณจากสูตรนะครับ โจทย์ก็ให้มา F in เป็น ห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ครับ F F out ก็ให้มา เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ครับ เขาก็นำมาหารสองนะครับ ก็จะได้เป็น สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็ลบหนึ่งครับ ก็จะได้เป็นค่าเขาตรงนี้นะครับ ครับ เขาก็เริ่มนับจากศูนย์นะครับ จากนั้นก็ลองก็เซฟแล้วก็ลอง compile ดูนะครับ ลองเลือกอ๋อครับ ก็ compile ไหมนะครับ save แล้วก็ compile ครับ compile success แล้วนะครับ ก็มาที่นี่ครับ ไฟล์แล้วก็ new ครับ ก็สร้าง vector waveform นะครับ จากนั้น in เอ่อ add ขาเข้าไปนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ pin เลือกเป็น pin on นะครับ แล้วก็ list มาเลยครับ กดมาทั้งหมดเลยนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นตั้ง end time นะครับ ของผมก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสาม millisec นะครับ จากนั้นตั้ง input ขา in เข้าไปครับ ที่ตั้ง clock ครับ period ตั้งเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เปลี่ยนเป็นไมโครครับ จากนั้นลอง simulate ดูครับ save ก่อนนะครับ simulate ครับ ย่อมาดูนะครับได้กี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ